ทุกคนค่ะโค้ชเมย์เมซินีทิกันทานะคะ จริงๆแล้วค่ะชมรมสุขภาพเนาะวันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ ว่าชมรมสุขภาพของเรานะคะ เราทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้เมย์ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะไอซ์สวัสดีครับครับ วันนี้นะคะโค้ชเมย์นะคะ มาเปิดชมรมสุขภาพนะคะ อยู่ที่จตุจักรลำพูนนะคะ ที่ชมรมสุขภาพของเราค่ะ จะมีเครื่องสแกน BIA นะ ที่สามารถตรวจวัดไขมันกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบเผาผลาญให้ทุกๆคนได้นะคะ เป็นบริการฟรีนะคะ ใครที่สนใจเนาะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะในร่างกายเราเนี่ยมีระบบเผาผลาญยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะปรึกษาเรื่องสุขภาพเนี่ยสามารถ inbox เข้ามาหรือถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ที่จตุจักรลำพูนเนี่ยก็สามารถเข้ามาแวะเวียนใช้บริการได้เลยนะคะ ส่วนใครค่ะที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่สะดวกเข้ามาที่ลำพูนนะคะ ก็ทัก inbox มาได้เนาะเพราะว่าชมรมสุขภาพเนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราจะมีอยู่หลายที่เลยหลายชมรมเลยนะคะ วันนี้ค่ะถ้าใครที่ดูใน เป็นแฟนคลับของ Facebook ของเมย์อยู่นะคะ ที่ชมรมสุขภาพของเรานะคะ ก็จะเห็นเนาะว่าโค้ชเมย์เนี่ยตอนนี้กำลังทำข้อมูลสุขภาพเนาะเกี่ยวกับ7สมุนไพรที่ช่วยบำรุงร่างกายต่างๆนะคะ ล่าสุดเลยเมื่อเช้านี้นะคะ ทุกๆวันเนาะโค้ชเมย์จะมีข้อมูลสุขภาพอะค่ะ ขึ้นในหน้า Facebook นะคะ อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาของเรื่อง7สมุนไพรค่ะ ที่ช่วยบำรุงหัวใจนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า7สมุนไพรที่จะช่วยบำรุงหัวใจของทุกคนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าใจนะคะ เรื่องของว่า7สมุนไพรช่วยอะไรบ้างเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าหัวใจของเราเนี่ยเขาทำงานอย่างไรนะคะ ร่างกายของเรานะคะ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยค่ะ ก็มีหลายๆส่วนที่สำคัญ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดในร่างกายเราเลยนะ มีอยู่2ส่วน 1คือสมอง2คือหัวใจ ให้ทุกๆคนทายกันเล่นๆนะคะ ว่าระหว่างสมองอันไหนถ้าเสียนะ ระหว่างถ้าสมองเสียหรือถ้าสมองตายกับหัวใจตาย อันไหนเราถึงจะตาย อันไหนเราถึงจะเสียชีวิต ระหว่างสมองของเรานะคะ สมมติว่าสมองตาย เราจะยังตายไหม หรือหัวใจตายเราถึงจะตาย จริงๆแล้วนะคะโค้ชเมย์มาเฉลยแล้วกันเนาะว่า จริงๆแล้วค่ะ ร่างกายของมนุษย์เราค่ะ ถ้าสมองขาดออกซิเจนนะคะ สมองขาดออกซิเจนเนี่ยเราก็จะนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา เจ้าชายนิทรา แต่เรายังมีชีวิตอยู่ แต่เราจะอยู่ในสภาพคือแค่รักษาตัวเหมือนแบบเป็นผักอะค่ะ แต่ถ้าหัวใจเราไม่ทำงานหรือหัวใจเราพังปุ๊บ นั่นแหละค่ะถึงตายเนาะ ถ้าใครที่เคยดูหนังนะคะ ก็จะรู้เนาะว่าเวลาที่พระเอกหรือนางเอกจะตายจะเสียชีวิตเนี่ยค่ะ หัวใจเขาค่ะคุณหมอนะคะเขาจะมีกราฟหัวใจอยู่ หัวใจปกติค่ะ ถ้ามันก็จะเต้นอย่างนี้ถูกไหมคะ ตืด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  แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจคนเราไม่เต้นค่ะ มันจะเป็นเส้นยาว ตื ดอย่างเงี้ย อันนี้คือไปแหละ ไม่พระเอกก็ตาย ไม่พระเอกตายก็นางเอกตาย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจของมนุษย์ค่ะมีดวงเดียว แล้วมันก็โตไปตามขนาดตัวของเราด้วยนะคะ และร่างหัวใจของเรานะคะ มีส่วนประกอบที่สำคัญมากๆเลยก็คือกล้ามเนื้อ อวัยวะหัวใจของมนุษย์ทุกคนนะคะ จะขนาดเท่ากับกำปั้นหรือกำมือของตัวเอง เหมือนโค้ชเมย์เนี่ยค่ะ โค้ชเมย์เป็นคนตัวอ้วนตัวใหญ่นะคะ มือโค้ชเมย์อะค่ะ เล็กนิดเดียวเองนะ หัวใจโค้ชเมย์ก็เล็กเท่านี้ แต่หัวใจโค้ชเมย์มันเล็กเท่านี้ แต่ว่ามันมีอะไรอยู่รู้ไหมคะ มันมีไขมันค่ะ มันมีไขมันที่มันมาพอกอยู่ ดังนั้นหัวใจถ้ามีไขมันพอก คนอ้วนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีโรคหัวใจโตด้วย หัวใจก็จะมีปัญหา และใครที่เป็นความดันแล้วไม่ยอมรักษาตัวหรือไม่ยอมกินยาเนี่ย เราก็จะมีปัญหาเรื่องหัวใจโตตามมา เพราะหัวใจของเราค่ะ ปกติมันน้องเต้นแบบนี้เนาะ ตึก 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 ถูกไหมคะ หัวใจน้องจะเต้นอย่างนี้ตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่หัวใจเราเต้นอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อสูบฉีดเลือดค่ะ ไปเลี้ยงในอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่น ไปเลี้ยงที่แขนที่ขาที่สมอง เลือดไหลเวียนจากข้างล่าง จากข้างบนลงไปข้างล่างได้ง่าย แต่เลือดไหลเวียนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนได้ยาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลือดเราน้องหนืดเกินไป เลือดจะไหลเวียนขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ได้ เมื่อเลือดไหลเวียนขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ได้ เราจะรู้สึกว่าเราไม่สดชื่นไม่กระปี้กระเป๋ามึนๆเบลอๆวันนี้นะคะ หลายๆคนเนาะน่าสงสารมากๆ ไม่รู้ความจริงข้อนี้ ความจริงข้อที่ว่าถ้าเราเนี่ยแค่ กินให้ดีขี้ให้ได้ สุขภาพเราก็จะแข็งแรงแล้ว แต่หลายๆคนคะไม่ใช่ หลายๆคนเป็นยังไงคะ กินก็ไม่ดี ขี้ก็ไม่ได้ เราก็เลยป่วยกันเยอะมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เรามาที่ชมรมสุขภาพเนาะ เราจะได้เรียนรู้ค่ะ เรื่องของการดูแลสุขภาพที่ถูกวิธี โดยที่มีโค้ชช่วยดูแลด้วยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเดินไปด้วยตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องพยายามด้วยตัวเอง คุณแค่ต้องมีที่ปรึกษาที่ดีเฉยๆ คุณถึงจะไปถึงที่จุดนั้นได้ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องอดข้าว ไม่จำเป็นต้องอดน้ำ ไม่จำเป็นต้องฝืนทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ คุณแค่เสียสละตัวเองนะคะ มาหาโค้ชเมย์นะคะ แค่เพียงประมาณวันละประมาณแค่ 30 นาทีนะคะ แล้วมาฟังข้อมูลสุขภาพดูซิว่าความจริงหลายๆข้อที่โค้ชเมย์บอกไปเนี่ย มันจริงหรือเปล่า แล้วเราได้ปฏิบัติตัวแบบที่โค้ชเมย์บอกหรือยัง แล้วถ้าเกิดเราได้ปฏิบัติตัวแล้วเราดีขึ้นหรือยังนะคะ โค้ชเมย์ก็จะมีข้อมูลสุขภาพแบบนี้ค่ะ มาฝากทุกๆคนนะคะ ในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์บทความนี้หรือกดแชร์ไลฟ์นี้นะคะ ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ เพราะว่าโค้ชเมย์เนี่ยอยากจะให้ทุกๆคนค่ะ มีสุขภาพที่ดีให้ได้นะคะ วันนี้นะคะจำไว้ค่ะกินไม่ดีขี้ไม่ได้ระวังป่วยนะจ๊ะ เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นจากภายใน ถ้าข้างในดีข้างนอกดีหมดนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของ7สมุนไพรค่ะช่วยบำรุงหัวใจนะคะโค้ชเมย์เนี่ยทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะขึ้นใน short video ของ YouTube ไว้แล้ว แล้วโค้ชเมย์ก็ทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะขึ้นใน TikTok ไว้แล้วนะคะสามารถไปกดไลค์กดย้อนดูได้เลยนะคะ7สมุนไพรที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก่อนที่เราจะไปดูว่า7สมุนไพรที่ว่านี่มีอะไรบ้างเนี่ยโค้ชเมย์ขอขอบพระคุณนะคะเว็บไซต์นะคะOPS MOAC นะคะโค้ชเมย์ก็อ่านไม่ออกนะคะขอโทษทีนะคะก็เดี๋ยวโค้ชเมย์ส่งสาเขียนลิงก์ขอบคุณนะคะไว้ในนี่เดี๋ยวโค้ชเมย์ขอกดดูหน่อยเนาะโอเคเพราะว่าอ๋อขอโทษค่ะขอขอบคุณนะคะเว็บไซต์ของสำนักงานเกษตรสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญนะคะบทความนี้นะคะเป็นบทความที่เขาเขียนว่าสมุนไพรพื้นบ้านบำรุงหัวใจนะคะแล้วโค้ชเมย์เนี่ยก็ได้เอามาสรุปนะให้เป็นเนื้อหาที่เราเข้าใจง่ายๆค่ะแล้วก็มาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะคะทุกๆคนใน Facebook Fanpage ของเรานะคะวันนี้ค่ะ สมุนไพรบำรุงหัวใจเนี่ยสำหรับคนที่ไม่อยากหัวใจอ่อนแอวันนี้นะคะใครที่หัวใจมีปัญหามาหาโค้ชเมย์นะจ๊ะโค้ชเมย์เป็นโรงเรียนซ่อมใจนะคะสามารถมาหาโค้ชเมย์ได้เลยนะคะโอเคนะคะโรคหัวใจเนี่ยโค้ชเมย์ขออนุญาตหยิบยกนะคะบทความเนาะบางส่วนค่ะจากเว็บไซต์แล้วก็หลายๆที่นะคะที่โค้ชเมย์ได้มีโอกาสเนาะได้หาข้อมูลค่ะ ให้มาให้ทุกๆท่านฟังนะคะ โอเคค่ะขออนุญาตอ่านแล้วกันเนาะ สมุนไพรบำรุงหัวใจนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากให้หัวใจอ่อนแอโรคหัวใจถือว่าเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยเป็นอันดับต้นๆและสาเหตุหลักของการเกิดโรคนี้มาจากการที่เราค่ะไม่ดูแลสุขภาพและโภชนาการนะคะการดูแลตั้งแต่เนิ่นๆด้วยสมุนไพรจะช่วยบำรุงให้ร่างกายเราไม่ได้ถ้าคนเป็นโรคอะค่ะคุณต้องกินยากับหมอแต่วันนี้ถ้าคุณยังไม่เป็นโรคเราสามารถรับประทานสมุนไพรเหล่านี้เพื่อบำรุงหัวใจของเรานะคะอันดับที่1เลยค่ะใบแปะก๊วยนะคะใบแปะก๊วยหรือใบแปะกล้วยนะคะคุณเมย์ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะแม้สมุนไพรชนิดนี้เนี่ยจะมีชื่อเสียงในเรื่องของสมองนะคะแต่ก็ยังมีรายงานว่าช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดแดงด้วยนะคะหลอดเลือดดำและหลอดเลือดฝอยจึงช่วยลดการเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้นะคะหัวใจเป็นเรื่องของหลอดเลือดนะคะใครที่เคยได้ยินเพลงไหมคะที่บอกว่าหัวใจของพี่นั้นมี4ห้องถูกไหมคะแบบเก่ามากเลยนะหัวใจของมนุษย์เรามี4ห้องนะคะ2ห้องข้างบน2ห้องข้างล่างนะคะหัวใจมีหน้าที่เปลี่ยนเลือดเสียให้เป็นเลือดดีแล้วก็เปลี่ยนเลือดดีให้เป็นเลือดเสียก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขาแบบนี้ทุกๆวันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเลือดเสียมาก หัวใจเราก็จะทำงานหนักแถมไม่พอนะคะเลือดเราไหลเวียนไม่ได้หัวใจก็จะทำงานหนักวันนี้ตั้งแต่เราเกิดจนตายเราไม่เคย ที่จะเปลี่ยนหัวใจถูกไหมคะหัวใจเรามีห้องเดียวนะมีชิ้นเดียวด้วยแล้วหัวใจเนี่ยถ้าเป็นอะไรไปแล้วมีปัญหามากๆนะคะโรคที่จะเป็นได้ง่ายๆเกี่ยวกับหัวใจก็1เลยค่ะโรคลิ่มเลือดในหัวใจหรือหัวใจอุดตันนะคะ2ผนังหลอดเลือดผนังหัวใจนะคะลิ้นหัวใจรั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังดีๆนะคะใบแปะก๊วยเนี่ยเขาจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดค่ะในหลอดเลือดแดงแล้วก็หลอดเลือดดำแล้วก็หลอดเลือดฝอยด้วยนะคะทำให้เมื่อเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะหัวใจน้องหัวใจของเราก็จะทำงานน้อยลงแค่นี้เองจริงๆทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้มีเหตุผลหมดเลยนะคะเราแค่จำเป็นต้องรู้ค่ะแต่เราจำเป็นต้องรู้ในสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะคะทุกคนนะคะอันดับที่2เลยค่ะชาเขียวนะคะชาเขียวเนี่ยน้องจะช่วยย่อยอาหารนะคะล้างสารพิษและยังเชื่ออีกว่าเป็นยาอายุวัฒนะคุณภาพมากมีคุณภาพมาก นักวิจัยหลายท่านเนี่ยยืนยันแล้วนะคะว่าสารสำคัญในชาเขียวค่ะจะช่วยป้องกันโรคหัวใจได้หลายอย่างเช่นช่วยลดคอเลสเตอรอลและความดันชาเขียวซึ่งและความดันนะคะชาเขียวยังมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอนุแปลว่าเล็กมูลแปลว่าขี้อิสระแปลว่าไหลไปไหนก็ได้แปลว่าขี้อันเล็กๆที่สามารถไหลไปไหนในร่างกายก็ได้อนุมูลอิสระเป็นต้นเหตุของโรคมะเร็งนะคะร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยเกิดจากการที่เราเอาเซลล์ค่ะเซลล์ของร่างกายเซลล์ของอวัยวะมาต่อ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 กันจนก่อร่างสร้างตัวกลายเป็นร่างกายของเรานะคะทุกคนวันนี้เซลล์ของมนุษย์ค่ะเราไม่รู้ว่าวันนี้เซลล์ของมนุษย์มันจะผิดพลาดอยู่ที่เซลล์ไหนถ้าเซลล์ตัวไหนที่ผิดพลาดมันจเจริญเติบโตผิดปกติก็จะเกิดอาการคือเซลล์ตรงนั้นก็จะโตขึ้นเราก็จะเรียกว่าเนื้องอกแต่ถ้าเขาโตขึ้นเรื่อยๆและไม่หยุดเราจะเรียกว่าเชื้อร้ายหรือมะเร็งแล้วเซลล์ของเราจะโตขึ้นผิดปกติเกิดจากการได้รับอาหารของเขาซึ่งอาหารของมะเร็งก็คือน้ำตาลน้ำตาลเป็นอาหารของเชื้อโรคเชื้อโรคไหลจาก น้ำตาลส่วนใหญ่น้ำตาลต้องอยู่ในหลอดเลือดแล้วหลอดเลือดค่ะก็จะนำพาน้ำตาลหรือสารอาหารเข้าไปในอวัยวะทุกส่วนในร่างกายนะคะน้องชาเขียวเนี่ยค่ะเขาจะมีคุณสมบัติเนาะในการช่วยลดคอเลสเตอรอลและความดันนะคะน้องชาเขียวนะยังมีคุณสมบัติในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแถมยังช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดเห็นไหมคะพอพูดถึงเรื่องหัวใจก็กลับมาที่หลอดเลือดอีกแหละคุณทุกคนค่ะทุกคนรู้ไหมว่าหลอดเลือดของมนุษย์เราเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าหลอดเลือดของมนุษย์ค่ะ1คนนะคะ ถ้าเนี่ยเห็นไหมคะโค้ชเมย์เนี่ยมีเส้นเลือดสีเขียวๆนะคะ เส้นเลือดใหญ่ของเรากับเส้นเลือดฝอยของเราเส้นเลือดฝอยนะคะ สีแดงๆนะคะ ถ้าเอามาต่อกันค่ะของมนุษย์1คนค่ะ สามารถนะคะจะพันรอบโลกได้2รอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลอดเลือดของเราสำคัญมากๆนะคะ วันนี้ถ้าไขมันตีบตันในหลอดเลือดอวัยวะนั้นก็จะได้อาหารไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นนะคะ เริ่มต้นสุขภาพดีค่ะ เริ่มต้นจากการจัดการสิ่งที่เรากินเข้าไปเพื่อให้หลอดเลือดเราไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ และลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเห็นไหมคะ มันมีเหตุมีผลเนาะ เมื่อสารอนุมูลอิสระน้อยลง ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งก็จะน้อยลงตามมาเช่นกันนะคะ และยังกระตุ้นการสร้างตัวของเม็ดเลือดขาว เพิ่มภูมิต้านทานแก่ร่างกายนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็อยากกินชาเขียวกันแล้วใช่ไหมนะคะ อันดับที่3เลยนะคะ ก็จะเป็นใบเตยหอมนะคะ ใบเตยหอมเนี่ยน้องมีสรรพคุณคือลดอาการกระหายน้ำ ช่วยบำรุงหัวใจ เวลาเหนื่อยๆเนี่ยเราดื่มน้ำใบเตยช่วยให้เราหายเหนื่อยแล้วก็ยังสดชื่นได้อีกนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีพืชผักสมุนไพรอีกมากมายหลากหลายชนิด ที่มีคุณค่าและสารอาหารที่สำคัญในการบำรุงและลดความเสี่ยง อีกทั้งธัญพืชชนิดต่างๆ รวมทั้งข้าวกล้องที่ช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงดี อย่าลืมปฏิเสธปัจจัยเสี่ยงและหมั่นออกกำลังกาย เลือกสรรโภชนาการที่มีประโยชน์ เพื่อหลีกเลี่ยงโรคหัวใจขาดเลือด และอย่าลืมดูแลสุขภาพจิตให้สดใสอยู่เสมอ เห็นไหมคะ กลับมาค่ะทุกๆอันนะคะ นี่เป็นงานวิจัยเนาะ แล้วก็เป็นบทความที่อยู่ในเว็บไซต์ของสำนักงานเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ว่าเราจะดูแลสุขภาพ ไม่ว่าเราจะหาเงินไปขนาดไหน ร่างกายของเราก็สำคัญมากๆนะคะ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ให้ความสำคัญกับร่างกายของเรา ดร.หลุยส์ อิกนาโลบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะดูแลหลอดเลือดหัวใจของเรานะคะ อันดับที่4ค่ะ ต้นหอมเนาะ ต้นหอมเนี่ยถึงแม้น้องน่ะจะมีกลิ่นฉุน ไม่ถูกปากใครหลายคน แต่หอมหัวใหญ่หอมแดงและต้นหอมก็มีข้อดีค่ะในการช่วยบำรุงเลือดและหัวใจ เนื่องจากในหอมจะมีสารฟลาโวนอยด์ซึ่งช่วยยับยั้งไม่ให้เกล็ดเลือดไปรวมตัวกันจนแข็งตัว แล้วไปอุดตันตามเส้นเลือด ทำให้เราลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจลงไปได้นั่นเอง นอกจากนี้หอมชนิดต่างๆ ยังช่วยลดอาการอักเสบ แก้หวัด คัดจมูก อีกทั้งยังมีสารเคอร์ซิทิน ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ จึงปกป้องเราจากโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ กลับมาที่เรื่องเลือดตลอด กลับมาที่เรื่องน้ำตลอด วันนี้ค่ะเรากินน้ำไม่ได้ ร่างกายเลือดเราก็จะหนืด เพราะฉะนั้นนะคะ น้ำเปล่าสำคัญกับทุกๆคนมากๆค่ะ แค่ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพออย่างน้อยวันละ3ลิตร และกินน้ำให้เพียงพอต่อน้ำหนักตัวที่เราต้องใช้ น้ำหนักตัว 20 กิโลกรัมต่อน้ำ1ลิตรที่เราต้องการ กินน้ำเปล่าเข้าไปร่างกายสุขภาพดีแน่นอนจ้า อันดับที่ 5 นะคะ ใบบัวบก วันนี้ใครชอบช้ำใจต้องกินใบบัวบกนะจ๊ะ เห็นไหมคะ จริงๆใบบัวบกนี่ไม่ได้แก้เฉพาะโรคอกหักนะคะ สามารถบำรุงหัวใจได้จริงๆนะ เมย์ก็แบบอ่านข้อมูลแล้วเมย์ก็อ๋ออ่านได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบบัวบกค่ะมีธาตุเหล็กสูงนะคะ ซึ่งธาตุเหล็กเนี่ยเป็นสารช่วยบำรุงหัวใจค่ะ แถมในใบบัวบกเนี่ยยังมีคุณสมบัติที่ช่วยบำรุงเลือด ป้องกันการเกิดโรคเลือดจาง ช่วยให้ผนังของหลอดเลือดแข็งแรงขึ้น และยังช่วยแก้อาการช้ำในและอาการร้อนในด้วย โดยวิธีนำใบบัวบกมาใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้นำก้านและใบมาล้างให้สะอาด จากนั้นก็นำใบบัวบกที่ได้นะคะ มาบดให้ละเอียด และคั้นเอาส่วนที่เป็นน้ำไปต้ม อาจจะเติมน้ำตาลหรือเกลือบ้างเล็กน้อยเพื่อความอร่อยนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถนำมาดื่มได้เลยค่ะ ใบบัวบกเนี่ยน้องมีธาตุเหล็กนะคะ ธาตุเหล็กเนี่ยก็จะเป็นอีกธาตุหนึ่งเนาะที่จำเป็นต่อหัวใจนะคะ จะช่วยบำรุงหัวใจได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใบบัวบกเนี่ยสามารถช่วยบำรุงเลือดได้ด้วยนะคะ แสดงว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราหรือรุ่นบรรพบุรุษเราเนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดีนะ เราแค่จำเป็นจะต้อง เรียนรู้และมองหาเหตุผลค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าน้าอาเราอะค่ะ เขาได้ให้ไว้แล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ บางเรื่องเนาะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปขัดเขาทั้งหมด แต่เราแค่อาจจะต้องหาเหตุผลตรงกลางค่ะ มาเพื่อให้อยู่ด้วยกันให้ได้เนาะอันดับที่6นะคะ อันดับที่6ก็คือบัวหลวงนะคะ บัวหลวงหรือว่าดอกบัวเนี่ยแหละค่ะ ดอกบัวเนี่ยสามารถนำมาบำรุงหัวใจได้ทั้งดอกดีบัวหรือว่าเมล็ดในของฝักบัวนะคะ รวมถึงไส้ของเมล็ดเลยค่ะ แต่ไส้ของน้องเมล็ดเนี่ยค่อนข้างจะขมนิดนึงเนาะ โดยดอกของบัวหลวงเนี่ยค่ะ เขาจะช่วยบำรุงหัวใจ ใช้เป็นยาชูกำลัง ส่วนดีบัวเนี่ยค่ะ จะช่วยในการขยายหลอดเลือดนะคะ เพิ่มการไหลเวียนเลือดให้ไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้น ช่วยลดความดันเลือดไม่ให้สูงเกินไป และยังสามารถกระตุ้นหัวใจ ช่วยไม่ให้เป็นโรคหัวใจเต้นผิดปกติได้ นอกจากนี้ไส้ของเมล็ดบัวหลวงค่ะ ยังช่วยบำรุงเส้นเลือดหัวใจไม่ให้ตีบอีกด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ หัวใจ จะเชื่อมโดยตรง จะมีปัญหาโดยตรง เชื่อมโดยตรงกับหลอดเลือดนะคะ กับเลือดนะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าหลอดเลือดเราเสื่อมตัว หัวใจก็จะทำงานหนักมากๆนะคะ แล้วหัวใจเราจะรับภาระหนักนะคะ วันนี้เราจะให้หัวใจรับภาระหนัก หรือเราจะช่วยน้องหัวใจ อันนี้ทุกคนจะต้องเลือกด้วยตัวเองนะคะ วันนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เมย์เจอ keyword สำคัญเลยคือเรื่องของการช่วยขยายหลอดเลือดนะคะ Herbalife นะคะ หรือว่าชมรมสุขภาพค่ะ เรามีชาค่ะชนิดหนึ่งที่เรียกว่าชา NRG นะคะ หรือชากัวราน่านะคะ เมล็ดกัวรานาหรือเมล็ดกัวรานาเนี่ยค่ะจะเป็นเมล็ดของประเทศแอฟริกานะคะที่เขาจะมีคุณสมบัติในการเพิ่มออกซิเจนนะคะให้กับหลอดเลือดของเรานะคะเมื่อหลอดเลือดของเราเนี่ยถูกขยายตัวมีออกซิเจนก็จะถูกขยายตัวได้นะคะดังนั้นเนี่ยสมาชิกหลายๆท่านที่ตัดสินใจเข้าโปรแกรมกับโค้ชเมย์ที่ชมรมสุขภาพเนี่ยก็จะได้รับประทานชา NRG นะคะ ในทุกๆวันนะคะเพื่อบำรุงให้หัวใจเราแข็งแรงนะคะแล้วก็ให้ร่างกายเราได้สมบูรณ์ด้วยนะคะอันดับที่7ค่ะอันดับสุดท้ายแล้วนะคะก็คือดอกคำฝอยนะคะดอกคำฝอยเนี่ยเรานำมาต้มดื่มช่วยป้องกันโรคหัวใจและยังช่วยรักษาหลอดเลือดได้เหมือนกันค่ะเพราะน้ำมันจากดอกคำฝอยเนี่ยมีฤทธิ์ลดการจับตัวของเกล็ดเลือด ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดลดความดันเลือดสูงบำรุงเลือดทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจได้มากขึ้นช่วยป้องกันโรคหัวใจวายหัวใจเต้นผิดจังหวะและเส้นเลือดหัวใจตีบด้วยค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะดอกคำฝอยเนี่ยเขาจะช่วยเกี่ยวกับหลอดเลือดเช่นกันเห็นไหมคะสรุปง่ายๆเลยค่ะวันนี้ค่ะอยากดูแลหัวใจต้องรักษาที่หลอดเลือดเลือดของมนุษย์เราเป็นน้ำถูกไม่ถูกใช่ไหมคะเลือดของเราคือน้ำน้ำก็คือเลือดเลือดก็คือน้ำวันนี้ถ้าเลือดไหลไม่ได้ก็เป็นคนตายแล้วเนาะมนุษย์เราเนี่ยค่ะวันไหนตราบใดที่เลือดเรายังไหลอยู่ก็แปลว่าเรายังมีชีวิตอยู่วันไหนที่เลือดเราไม่ไหลแปลว่าวันนั้นเราสิ้นชีวิตหรือเราเสียเราตายแล้วเท่านั้นนะคะเพราะว่าคนตายเลือดไม่ไหลถูกไหมคะตัวจะแข็งตัวจะเย็นเลยแต่วันนี้เมื่อเราค่ะยังต้องใช้ชีวิตเลือดเราต้องไหลนะคะและเลือดจะไหลได้ดีเลือดจำเป็นต้องมีออกซิเจนหรือน้ำนะคะเลือดของเราค่ะถ้าใครที่แบบเป็นภาษาชาวบ้านเนาะโค้ชเมย์ไม่ได้เป็นหมอนะขออนุญาตออกตัวก่อนว่าโค้ชเมย์ไม่ได้เป็นหมอนะคะโค้ชเมย์แค่เป็นคนที่อยากดูแลสุขภาพและก็เรียนมานะคะจากหลักสูตรของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะวันนี้ค่ะหลอดเลือดของมนุษย์เราเนาะถ้าเราได้มีโอกาสไปเจาะเลือดเรานะคะเราเอาเจาะหลอดเลือดมาเขาจะเอาเลือดเราค่ะไปใส่แก้วถูกไหมคะใส่แบบเหมือนหลอดแก้วอะค่ะแล้วทิ้งไว้สักพักค่ะเลือดเราจะแยกชั้นออกมาเป็นทั้งหมด3ชั้นนะคะชั้นข้างล่างสุดจะเป็นเม็ดเลือดแดงและตรงกลางค่ะจะเป็นเหมือนน้ำใสๆและข้างบนสุดคือเป็นไขมันเพราะฉะนั้นค่ะหลอดเลือดของเราเนี่ยจะประกอบด้วยน้ำไขมันแล้วก็เม็ดเลือดแดงวันนี้ไขมันเลือดของเราไม่มีไขมันเลยไม่ได้ แล้วถามว่าเลือดของเรามีแต่น้ำไม่มีเม็ดเลือดแดงเลยได้ไหมก็ไม่ได้เช่นกันนะคะหรือจะมีแต่เม็ดเลือดแดงไม่มีน้ำไม่มีไขมันก็ไม่ได้เช่นกันเพราะมันเป็นน้องเป็นส่วนประกอบของกันและกันนะคะเหมือนฉันกับเธออะไรอย่างนี้นะคะก็เมื่อเลือดของเรานะคะจำเป็นต้องมีน้ำเนาะแล้ววันนี้ถ้าสมมุติว่าไม่เคยเห็นเนาะเขาบอกว่าโอ้คนที่เป็นไขมันในเลือดสูงๆนะคะ เลือดเนี่ยจะกลายเป็นสีเหลืองๆเลยนะคะเหมือนน้ำมันหมูเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะเลือกกินอาหารที่อยากบำรุงหัวใจนะคะ กินไขมันดีค่ะ กรุณาบริโภคไขมันดีนะคะ โค้ชเมย์แถมให้อีกอย่างละกันว่ามีน้ำมันปลานะคะที่จะช่วยนะคะ หรือว่าในน้ำมันปลาจะมีโอเมก้า6แล้วก็โอเมก้า3นะคะ แต่การเลือกน้ำมันปลาเนี่ยจำเป็นต้องเลือกน้ำมันปลาที่ผลิตได้ดี ผลิตได้ถูกต้อง เพราะน้ำมันปลาที่ร่างกายของมนุษย์ใช้ได้เนี่ยคือน้ำมันปลาจากทะเลน้ำลึกนะคะ และจำเป็นจะต้องสกัดเอาโลหะหนักออกไปแล้ว ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็จะแทนที่เราจะได้ของดีค่ะ เราดันไปรับโลหะหนักเข้าไปอีก ก็ไปส่งผลให้กับร่างกายเราค่ะ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับสารเคมีเข้าไปอีก ก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดเป็นไขมันดีนะ เมย์เชื่อเหลือเกินว่าลูกเพจของเมย์หรือพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเนี่ยจะต้องรู้แล้วแหละว่าอะไรบ้างที่มีไขมันดีนะคะ ในคลิปก่อนๆนะคะโค้ชเมย์เคยทำข้อมูลสุขภาพเกี่ยวกับไขมันดีไปแล้วนะว่าอะไรที่มีไขมันดีเยอะอะไรที่มีไขมันน้อยดีน้อยนะคะ สามารถกดย้อนกลับไปดูหรือว่าถ้าใครหาไม่เจอดีจริงๆค่ะ สามารถ add ไลน์นะคะมาหาโค้ชเมย์ได้ที่นะคะ at นะคะ ID นะคะ at นะคะ at กลมๆนะตัว A วงกลมนะคะ228 UIUGR นะคะ ตัวนี้จะเป็นโค้ดลับที่จะนำทุกๆท่านค่ะ ให้มาสู่สุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ ขอโทษนะคะ เว็บไซต์สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ได้หาข้อมูลสุขภาพดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะคะ เป็น reference นะคะ หรือเป็นข้อมูลดีๆเนาะที่โค้ชเมย์ก็เอาหยิบมาแบ่งปันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะโค้ชเมย์เองเนี่ยไม่ขอออกตัวก่อนว่าโค้ชเมย์ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสมุนไพรเท่าไหร่นักนะคะ แต่สมาชิกของเมย์หลายๆท่านค่ะ ท่านก็มีความคำถามมาว่าโค้ชเมย์กินสมุนไพรอะไรดีนะคะ ก็โค้ชเมย์ก็เลยทำซีรีส์ค่ะ ตอนนี้ทำซีรีส์ชื่อซีรีส์ว่า7สมุนไพรบำรุงร่างกายบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงปอดบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สมุนไพรเกี่ยวกับโรคต่างๆด้วยนะคะ อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้โค้ชเมย์ด้วยนะคะโค้ชเมย์จะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ ออกมาให้ทุกๆท่านอีกนะคะ แล้วก็ถ้าใครค่ะที่รู้สึกว่าโอเคกลัวว่าคลิปของโค้ชเมย์จะหายนะคะ เราจะมีปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างนะคะ ทุกคนแชร์ไปเก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วว่างๆกลับมาดูก็ได้ เพราะถ้าเราไม่แชร์ใน Facebook อะข้อมูลมันไปเร็วมากนะคะ เราก็มันก็จะหาไม่เจอเนาะ แล้วก็ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามนะคะ ที่กด subscribe นะคะ หรือกดติดตามได้นะคะ ที่ YouTube ค่ะ ช่องของโรงเรียนสุขภาพนะคะ search หาเลยค่ะคำว่าโรงเรียนสุขภาพนะคะ จะเป็นโลโก้รูปลูกศรสีเขียวๆนะคะ กดติดตามไว้ค่ะ โค้ชเมย์จะมีข้อมูลสุขภาพที่สรุปง่ายๆ ย่อยง่ายๆ ภาษามนุษย์นะคะ ให้ทุกๆท่านที่ไม่มีความรู้เรื่องของสุขภาพเลย มาเข้าใจกันในภาษาของมนุษย์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ฝากคอนเซ็ปต์สุดท้ายของชมรมสุขภาพของเรานะคะ กินไม่ดี ขี้ไม่ได้ ระวังป่วยนะจ๊ะนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ดึกแล้วเนาะโค้ชเมย์ก็ จะพยายามหาข้อมูลดีๆนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าสมุนไพรอะไรช่วยเรื่องอะไรก็สามารถ inbox มาคุยกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะในทุกๆวันนะคะ เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ทุกๆคนที่ไลฟ์สดในช่องนี้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมากดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจโค้ชเมย์ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะกับโค้ชเมย์เมซินีทีกันทาค่ะ สวัสดี